สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้มาเจอกับ teacher วารุณีอีกแล้วนะคะ วันนี้ teacher จะมาสอนเรื่องความกตัญญูกตเวทีค่ะ เด็กๆอ่านตาม teacher นะคะ ความกตัญญูกตเวที อีกรอบค่ะ ความกตัญญูกตเวที วันนี้ teacher จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเพลงความกตัญญูนะคะ ให้เด็กๆได้ดูได้ชมด้วยนะคะ ตั้งใจดูกันเลยค่ะ
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลาย ใคร นา ใคร หนอ รักเรา เท่าสวงใน ใคร หนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเรา เท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อ คุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสีจอ รู้แล้วละก็อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอ รักเรา เท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อ คุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ
จบไปแล้วใช่ไหมคะกับเพลงใครหนอ รักเราเท่าชีวี ในเพลงใครหนอนะคะก็บ่งบอกถึงความนะคะกตัญญูนะคะคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ว่ารักเรามากขนาดไหนใช่ไหมคะต่อไปเรามาดูค่ะการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะเราต้องรู้จักกตัญญูต่อใครบ้างคะเด็กๆต่อคุณพ่อคุณแม่ต่อญาติผู้ใหญ่ ลุงป้าน้าอา คุณตาคุณยายคุณย่าคุณปู่และญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดที่มีอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ ค่ะความกตัญญูนะคะเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณนะคะของผู้มีพระคุณแก่เราผู้ที่มีพระคุณแก่เราได้แก่ใครบ้างคะเด็กๆท่านได้แก่ใครบ้างคะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลุงป้าน้าอาหรือแม้แต่คนที่ไม่ใช่ญาติของเรานะคะเด็กๆถ้าท่านเหล่านั้นมีบุญคุณแก่เราเราก็ต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าเราเป็นเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งใช่ไหมคะเราจะมีความกตัญญูกตเวทีได้อย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของใครคะ ของคุณพ่อคุณแม่และก็ผู้ปกครองทุกๆคนใช่ไหมคะอ่าอย่างในรูปนะคะเด็กคนนึงกำลังสอนน้องอ่านหนังสืออยู่นะคะก็เชื่อฟังเพราะคุณแม่ให้เลี้ยงน้องใช่ไหมคะอีกคนนึงกำลังป้อนข้าวน้องอยู่นะคะก็นี่ก็เชื่อฟังเพราะคุณแม่ให้เลี้ยงน้องเหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ความกตัญญูนอกจากจะเชื่อฟังพ่อแม่แล้วนะคะ เรายังสามารถช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เช่น กวาดบ้านใช่ไหมคะ อะไรเอ่ย อ่า ถูบ้าน ไหนใครทำอยู่แล้วบ้างคะ เก่งมากๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ กวาดบ้านถูบ้านแล้วยังช่วยคุณแม่ทำอะไรได้อีกคะ ช่วยคุณแม่ล้างจานนะคะ เก่งมากเลย แต่ระวังจานแตกด้วยนะลูกนะ อ่า และนอกจากนั้นยังช่วยคุณแม่ตากผ้าได้ด้วยนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อ่า นี่ก็เป็นความกตัญญูเหมือนกัน แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่โดยการช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ แต่เด็กๆต้องระวังด้วยนะลูก ระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงไม่เชื่องนะคะ อาจจะกัดเราได้ใช่ไหมคะ ต้องดูแลอย่างระมัดระวังนะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เด็กๆยังช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรได้ด้วยคะ รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ ช่วยคุณแม่รดน้ำต้นไม้นะคะ ช่วยคุณพ่อปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่จะแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่ได้มากเลยก็คือเวลาที่เราเล่นของเล่น อ่านหนังสือนิทานหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เราต้องจัดเก็บของให้เป็นระเบียบนะคะ หยิบมาจากตรงไหนก็ต้องเก็บไว้ตรงนั้นนะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ อ่า และอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถช่วยเหลือครอบครัวเราได้นะคะ เช่นอะไรคะ กรอกน้ำนะคะ กรอกน้ำ เอานะ หยิบน้ำใส่ตู้เย็นนะคะ เชื่อว่าเด็กๆหลายคนเคยทำใช่ไหมคะ อ่า แค่เด็กๆนะคะ ปฏิบัติตามหน้าที่ตัวเอง แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ แบ่งเบาภาระเล็กๆน้อยๆนะคะ ครอบครัวก็จะมีแต่ความรักความเมตตาต่อกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ดุใช่ไหมคะ เราก็จะไม่โดนบ่นด้วย เราก็จะมีแต่ความสุขในครอบครัวนั่นเอง อ่า แค่เราปฏิบัติแค่นี้นะคะ รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ คนที่อยู่ร่วมกันก็จะมีความสุขนะคะ happy happy มากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนคะ เด็กๆทุกคนได้แสดงความกตัญญูต่อผู้ปกครองอย่างไรบ้างคะ ให้นักเรียนนะคะ วาดภาพความกตัญญูลงในกระดาษระบายสีให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ ส่งมาให้ teacher ดูนะคะ เด็กๆสามารถวาดได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องความกตัญญูของเรานะคะ ก็ได้จบลงเท่านี้นะคะ ฝากเด็กๆไว้นะคะ ให้นำไปปฏิบัติกับคุณพ่อคุณแม่และทุกๆคนในบ้านนะคะ คาบหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ